หนึ่งนาทีไม่ควรพลาด ผมหลัง BIGAPPLE CAR วันนี้ผมมีรถยุโรปคูเป้ Mercedes-Benz C สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ทุบตลาดแตกแน่นอนเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาเป็น Multi-Beam แอล อี ดี ครับ พร้อมเซ็นเซอร์หน้านะครับ ให้ หก จุดนะครับ กระจังหน้าครับ มีคาร์บอน Kevlar แต่งมาให้กลุ่มกริม ด้านข้างครับผมล้อแม็ก เอ เอ็ม จี สวยๆ แบบนี้ครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ใส่ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังแบบ Kevlar มาให้เรียบร้อยครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โลโก้กลางเบนซ์ตรงนี้นะครับ ซ่อนกล้องอยู่ด้านใน กระจกปรับไฟฟ้าแบบออโต้ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory เบาะให้ สาม จุด เครื่องเสียง Burmester พวงมาลัยแบบ facelift แล้ว สาม ก้าน พร้อมหน้าปัดจอแบบดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay รถสีเทาดำ ภายในสีแดงเป็นเบาะสปอร์ต คูเป้ สอง ประตูแต่สี่ที่นั่ง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ระบบเกียร์ เก้า สปีด โชว์รูมของเรานะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถังว่าไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้และการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นครับ และที่สำคัญเรื่องการกรอไมล์ครับ ทางโชว์รูมเรารับประกันและการันตีแน่นอนว่าไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน BIGAPPLE CAR เพื่อสรรสร้างคลิปดีๆต่อๆไปกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ